สวัสดีจ้า มาจ้ะ กินยำ <coughs> ยำทะเล โอ้ยน้ำลายแตกแม่ ยำทะเล ปลาหมึกลวก ปูลวก แล้วก็กุ้งสดจ้ะ Hi everyone, today I eat uh, seafood salad. Very easy to cook it. You can try. อันใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆ ของเข้านิวนิวพูดไปหลายคลิปแล้วนิวแต่ว่านิวอาจจะพูดแบบพูดแบบท้ายๆคลิปอะไรเงี้ย คนก็เลยไม่ค่อยได้ฟังกัน งั้นนิวพูดต้นคลิป ขนมจีน น้ำปู น้ำปลาร้า น้ำพริก สามารถสั่งได้เดือนหน้าจ้ะ คือเส้นเออสิ้นเดือนนี้นิวจะสั่งเขาทยอยสั่งของละ สั่งผลิต คือไม่ไม่ไม่มีของค้างสต็อกอะไรใดๆทั้งสิ้น คือสั่งผลิตใหม่ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวประมาณไม่ไม่เกินวันที่ห้า เอ่อมีมีนาเมษาเมษาจ้ะ ก็ ก็จะได้สั่งกัน แล้วก็สั่งตุนตุนกันไว้แล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะติดสงกรานต์อีก แล้วก็อ่าเวลานิวทำนั่งนั่งทำคลิปกินตรงเนี้ยจ้ะ มันจะเอ่อไม่ค่อยได้ยิน เพราะนิวไม่ได้ใช้ไมค์ใช้เป็นไมค์ของโทรศัพท์นะจ๊ะ อันนี้คือพูดพูดดังมากแล้ว <laughs> ก็เลยจะบอกว่าบางคนอาจว่าคอมเอ่อบางคนอาจจะคอมเมนต์ว่าเอ่อให้ปรับปรุงเสียงเสียงไม่ได้ยินคือไม่ได้ใช้ไมค์จ้ะปกติแล้วนิวนั่ง นั่งตรงพื้นนิวใช้ไม้เนาะแต่ว่าบางคลิปนิวไม่มีเวลาทำตอนเช้านิวมาทำตอนกลางคืนนิวก็ต้องใช้ใช้พื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าแต่ก่อนใช้ตรง ตรงหน้าตู้กระจกมันแสงมันเยอะเกินไปจ้ะมา ปู ปลาหมึกใส่จ้ะ อืม นี่ กุ้ง อืม ไซส์นี้โลละร้อยแปดสิบจ้ะซื้อมา Raw shrimp ภาษาอังกฤษบางคำก็ accent อาจจะไม่ได้แต่ก็พยายามอยู่จ้ะ <laughs> โอ้ แซ่บ สวิป อืม คะน้าฮ่องกงลวกจ้ะ เห็นอยู่เนาะ กุ้งหวานมาก ปูนี่ว่ามันไม่ค่อยสด นิวก็เลยลวก ใครชอบกินสามรสก็ ใส่น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลปี๊บสักหน่อยจ้ะ แต่หนูไม่ใส่น้ำตาลเลยถ้าหนูทำกินเองนะ แต่ว่าสั่งร้านก็แล้วแต่เขาทำเลยจ้ะ ไม่ได้ไป ไม่ได้สั่งว่าไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่าถ้าสั่งส้มตำอ่ะจะสั่งไม่ใส่น้ำตาล แต่ถ้าเป็นยำอะไรเงี้ยก็ให้เขายำปกติ อืม แฟนจะกิน ผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอกน้ำมันหอย <coughs> ใส่พริกใส่กระเทียม ไม่ได้เขาอะ ขาดไม่ได้ พริก อืม หมึกสายเนี่ยไม่เคยกินดิบจ้ะ มีหมึกกล้วย ไม่ใช่หมึก มันคล้ายๆหมึกกล้วยอะจ้ะ แต่ไม่แน่ใจว่าหมึกหมึกเกลือกล้วยหรือเปล่า คล้ายๆกันแต่ไม่น่าจะใช่โอ้ย เคยกินดิบจ้ะ หนวด โอ้โห อร่อยมาก อยู่ซื้อที่ตลาดคลองเตยจ้ะ ไปให้พาแฟนพาไป คือมันหมดตู้เย็นแล้ว ซื้อของในห้างมัน มันไม่มีแบบนี้ อืม จะใช้สปอต <coughs> มีสปอตไลท์กล้องอยู่จ้ะ จะใช้สปอตไลท์ก็เกรงใจสายตา เกรงใจตาเจ้าของ ขนาดเดี๋ยวใช้ไฟดวงน้อย หนีบโทรศัพท์ดีนะจ๊ะ แต่แปลกนะตลาดคลองเตยบางร้านเขาแบบ ถ้าเขาขายดีๆเขา จะไม่ให้เลือก คือตักตักเลยสั่งโลนึงก็ตักไปเลยโลนึง แต่ตลาดไทยลงไป เลือกได้จ้ะ คลองเตยอาจจะเป็นเพราะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า เขาจะเขาอาจจะแน่ใจว่า ของเขาดี รับมาดีแน่ใจในคุณภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ต้องเลือกก็ได้อะไรประมาณนี้มั้งเนาะ แล้วก็บางคนก็เลือกก็ <coughs> จับเยอะ เข้าใจนะจ๊ะว่าอยากได้ของดีนะ แต่บางคนก็โพดโผเนาะ พลิกซ้ายพลิกขวา อืม กุ้งนี่สดมาก หมด วันนี้ทอมไม่กวน เอาข้าวกินตะวัน วันไหนไม่ได้กินอะไรก่อนนึงงุนงาน <coughs> กวน จะแห้งชื่อปู ปลาหมึก อือหือ ใช่บางคนว่ากินดิบแล้ว เหนียว เสียนิสัยนะชอบกัดช้อนไหมจ๊ะ หมด ไปเลยจ้ะ แซ่บเหมือนกัน หนูจะแห้ง ก้ามปู แซ่บเหมือนกันจ้ะ Thank you for watching my video ค่ะ See you next video. Today is very yummy. <coughs> Many people think why I not eat. I, I put many things inside why I not eat. Because a lot of chili, tomato, uh, onion, lemon, anything we put is decorate the food, make yummy. Some people, if they like to eat, they eat. But for me, I think um, for me, I'm sometimes I eat, sometimes I not eat. ไปแล้วจ้ะแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ.